สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาว Forexfusion ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟประจำวัน วันนี้วันที่ 16 กุมภานะครับ 2022 ก่อนที่เราจะเข้าสู่ เนื้อหาของการวิเคราะห์นะครับ ก็แนะนำตัวกันก่อนนะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็สนใจวิธีการ ที่จะเทรดด้วย Harmonic Pattern นะครับ ซึ่งผมก็มีการ จัดเรียงลำดับไว้ให้แล้วเรียบร้อย นะวิธีการก็คือเข้าไปที่ตัวช่องนะครับแล้วไปที่วิดีโอ ครับไปที่คลิปไหนก็ได้ครับสักคลิปหนึ่ง ยกตัวอย่างตัวปัจจุบันเนาะ ครับ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยครับให้ไปที่ด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่า ผมเนี่ยได้มีการ เรียงลำดับเนื้อหาการเรียนรู้ไว้ให้แล้วเรียบร้อย นะครับ8เนื้อหาหลัก 6 เนื้อหารอง นะครับ ก็คือไอตัวส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับมันจะเป็นความรู้เสริมที่จะทำให้ทุกท่านเทรด Harmonic Pattern เนี่ย ได้แบบเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพ โอเคนะเหมือนติดอาวุธให้มันเพิ่มนิดนึง โอเคไหมครับ แล้วก็พอเราเรียนจบแล้วเนี่ยก็ดูคลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟประจำวันประกอบไปด้วย นะครับก็จะได้เขาเรียกว่าทำให้ทุกท่านเนี่ย เห็นมุมมองวิธีการมอง ของผมเองเนี่ยนะครับในทุกๆวันเนาะ คือแน่นอนว่าตัว pattern เนี่ย นะครับไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีมันก็จะวัดเหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่มันแตกต่างออกไปก็คือว่าจุดที่เราจะเล่น pattern นี่แหละ มันจะเปลี่ยนนะครับในทุกๆวันนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแน่นอนครับพอผมเล่นในโซนที่มันเป็นแบบนี้แล้ว win rate มันน้อยลงผมก็ต้องหา ระบบอื่นๆนะครับหรือหาวิธีการอื่นๆที่จะทำให้เราหาโซน ที่มันดีๆโซนที่มันมีคุณภาพ อย่างเงี้ยครับเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา โอเคเนาะเพราะเนี่ยก็คือถ้าทุกท่านจำ pattern ได้นะครับแล้วก็เรียนตัวเนื้อหาเสริมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มาดูคลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟประจำวันประกอบเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นรู้วิธีการมองนะครับรู้มุมมองรู้วิธีการหาโซน โอเคเนาะที่ถัดมาครับแน่นอนครับว่าพวกนี้มันเป็นความรู้ ที่สอนมาตั้งแต่ปีที่แล้วถูกไหมครับ แต่ว่ามันจะมีพิเศษก็คือว่าสมาชิกเนาะที่จะสมัคร เป็นสมาชิกของช่องนะครับผมมีการ แยกออกมาเป็น4ระดับ เนาะ50 300 900และ 1,500 บาทนะ300เนี่ยแน่นอนครับคุณได้บทวิเคราะห์ทุกวัน นะครับเป็น forex ทุกคู่มีทองคำด้วยแล้วก็มี คริปโต currency ให้ นะครับส่วน900แล้วก็ 1,500 บาทเนี่ยสิ่งที่ทุกท่านจะได้เพิ่มเข้ามาก็คือว่า จะได้แน่นอนครับบทวิเคราะห์ได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาก็คือว่าจะมีห้องสำหรับพูดคุยนะครับเป็นห้องแชทยกตัวอย่างนะครับ ห้องนี้ นะครับ เราสามารถพูดคุยกันได้ นะครับ มีห้องสำหรับดาวน์โหลดเอกสารพวกสไลด์ต่างๆนะครับ รวมคลิปสอนพิเศษ นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมครับ AB เท่ากับ CD อันนี้คือสอนใหม่ หมายถึงว่าเอาที่สอนปีที่แล้วเนี่ยครับ มาสอนอีกรอบ หมายถึงว่าผมจะบน เพราะว่าอย่างนี้ ในปีนี้นะครับ สิ่งที่มันเขาเรียกว่าโปรเจกต์ที่มันเกิดขึ้นใหม่ก็คือห้องนี้ครับ ตารางการสอน ก็คือในทุกๆเดือนนะครับ ผมจะมีตารางสอนออกมา ว่าวันนี้ week นี้เราสอนเรื่องอะไร อย่างเช่น วันที่ 19 กุมภาเนี่ย เราจะเรียนรู้แล้วก็สอนกันในเรื่องของตัว diagonal แล้วก็ tree dive นะ pattern เรียบง่ายแต่ได้ตังค์นะครับผู้สอนก็คือเป็นพี่แม็ก The Trader นะครับ ส่วนในวันที่ 20 ของผมจะเป็นผมจะสอนตัว Advanced Fibo นะครับ ในเรื่องของตัว Retracement Extension Harmonic พวก Key Level QML อะไรต่างๆ เห็นไหมครับ พวกนี้มันจะเป็นสิทธิ์สำหรับสมาชิกที่เป็น Super FC แล้วก็ Super FC Plus นะครับ เนี่ยเห็นไหมใครที่เนี่ยครับมีคนเข้าเรียน 37 คนนะครับ หรือว่าสนใจเนาะ อันนี้สนใจ 32 คนอย่างเงี้ยครับ เราก็จะมาเรียนกันในห้องออนไลน์ Classroom โอเคเนาะอันนี้คือสมาชิกที่เป็น Super FC ขึ้นไป นะครับลักษณะการส่งแผนก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลำดับถัดมานะครับสำหรับใครที่อยากได้รับส่วนลด 30% นะครับรู้สึกว่าเอ้ยแพงจังเลยมีวิธีการลดไหมนะครับมีนะครับไปที่ตรงนี้นะครับ <coughs> วิธีการก็คือทุกท่านเนี่ยต้องเปิดบัญชีนะครับกับทาง Broker XM นะโดยคลิกที่ลิงก์ตัวนี้นะครับของ Forexfusion นะ เปิดบัญชีทุกอย่างให้เรียบร้อยเสร็จสรรพนะครับแจ้งเลข MTC เข้ามานะครับ ทุกท่านก็จะรับส่วนลดเห็นไหมจาก 1,500 เหลือ 1,000 เดียว จาก 900 เหลือ 600 300 2เหลือ 250 เหลือ 35 บาท นะครับ ลดไปค่อนข้างเยอะนะเพราะเนี่ยใครต้องการส่วนลดก็ทำตามวิธีการนี้นะครับฝากขั้นต่ำก็ 50 เหรียญละกันนะครับส่วนหลอดในการเทรดต่อเดือนเนี่ยไม่จำกัดนะครับขอให้มีการเทรดเล็กๆน้อยๆก็พอ โอเคนะน่าจะมีเพียงเท่านี้นะแนะนำตัวขายของถัดมาครับฝากเพจพี่แม็กด้วยนะครับ The Trader นะ สำหรับใครที่สนใจนะครับแล้วก็กำลังศึกษาวิธีการเทรดด้วย Elliott Wave นะครับก็แนะนำพี่แม็กไปแล้วกัน นะครับ วิธีการเข้าห้องพิเศษนะหรือว่าวิธีการที่เราจะชมคลิปวิดีโอของพี่แม็กเนี่ย ก็ทักไปที่เพจ The Trader นะครับ พอทักไปที่เพจ The Trader เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำตามวิธีการ ให้เรียบร้อยนะครับเขาก็จะดึงเข้า ห้องนะ เข้าห้อง นะครับโดยห้องตัว Discord ของพี่แม็กเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โดยในห้อง Discord ของพี่แม็กเนี่ย ก็จะมีการ เขาเรียกอะไรนะ เป็นบทวิเคราะห์แล้วกันนะบทวิเคราะห์ทุกคู่เลยเห็นไหมนะทุกคู่เลยนะครับใครที่อยากดูแผนคู่ไหนก็คลิกเข้ามาดูเช่นผมอยากดูวันนี้ผมอยากดู GU อย่างเงี้ยครับ ผมก็คลิกเข้ามาดูนะครับว่า GU ในมุมมองของตัว Elliott Wave เนี่ย มุมมองไปในลักษณะทิศทางไหน นะครับอย่างเช่น ตัวหน้างานตอนนี้นะครับก็คือมีโอกาสย่อก่อน นะครับย่อก่อน ถ้าให้เดาด้วยตาก็ประมาณ 61.8 เนาะย่อลงมาที่ระดับประมาณ 61.8 มา พอจบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับพอจบสถานะขึ้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็มีโอกาสดีดขึ้นต่อเพราะเนี่ยถ้าเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ follow sell นะครับอาจจะรอ buy อย่างเดียวก็ได้ นะครับหรืออาจจะหา harmonic pattern เพื่อหาจังหวะในการ buy ขึ้นไปได้ไหม ได้ นะครับก็หยิบความรู้แต่ละ ของระบบเนาะมันใช้งานอย่างเช่น Bitcoin มุมมองของทางฝั่ง The Trader มองว่าอย่างไรบ้างมาดู นะของ The Trader ก็มุมมองว่ามีโอกาสที่จะลงต่อนะครับมีโอกาสที่จะลงต่อ นะ1ย่อ2เสร็จแล้วมีโอกาสที่จะลงต่ออีก1ชุดถ้าเรารู้อย่างนี้เราก็หาจังหวะในการ sell นะครับเหมือนชุดนี้จะฟอร์มมารูปแบบของตัว QM ด้วย ถูกไหมนะ แล้วก็ อันนี้นะครับ อันที่เราจะคุยกันคือเรื่องนี้นะครับห้องไม่ใช่ห้องแชทฟรีสิ ห้องความรู้ฟรีอยู่ไหนเอ่ยนี่ครับห้องเรียนฟรีนะครับ ใครที่กำลังศึกษาเรื่องตัว Elliott Wave เนาะ ตั้งแต่ EP 7 นะครับ ขึ้นไปนะครับเรื่องของ Impulse Diagonal Zigzag Flat Triangle Combination แล้วก็ Fibonacci ในการวัดเด้งวัดย่อของแต่ละสถานะคลื่น นะครับแล้วก็ความรู้อื่นๆในนี้แหละนะครับทุกท่านก็มาเรียนรู้ได้นะครับฟรีนะ ฟรีของดีและฟรีแน่นอนครับก็อยากให้เก็บไว้เป็นความรู้นะโอเค เรามาเข้าสู่ คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟของเราดีกว่านะครับ มาดูในภาพใหญ่ก่อนนะครับสำหรับตัวทองคำเนี่ย นะครับ ตัวทองคำเนี่ย เมื่อวานเนาะก็ลุ้นกันพอสมควรเลยว่า ไอ้ไฮเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่าหรือว่าต้านนี้จะเอาอยู่หรือเปล่านะตอนที่มันแทงขึ้นมานี่ผมรู้สึกว่า มันน่าจะ คือน่าจะมาตรงนี้แล้วอะ เนี่ยส่วนตัวผมว่ามันน่าจะมาประมาณ 1,900 นะ น่าจะมาประมาณ 1,900 แล้วล่ะอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเป็นไงครับ เป็นลักษณะของการที่เป็น false break นะครับ หลอกนะครับหลอกเรานะครับแล้วมันก็ทุบลงมานะครับ แต่ว่าบอกงี้นะแต่ว่า ถ้าเรามองในส่วนของตัวเขาเรียกอะไรนะโครงสร้างของราคาเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็น up trend อยู่นะเนี่ยก็ตี trend line ก็ได้นะครับ ถูกไหมก็ยังเหลือ เขาเรียกว่าอะไรเหลือโซนที่สามารถที่จะขึ้นต่อได้ด้วย ถูกไหมครับเนี่ยเป็น sideway นะครับชุดนี้อาจจะเป็นชุดย่อนะครับย่อถึงไหนก็ speed line เนี่ยครับลองตีดูเนี่ย เห็นไหมครับก็จะเห็นว่า โซนที่มันมีโอกาสย่อมาถึงก็โซนประมาณนี้ นะครับ ส่วนโซนนี้ก็ที่ติดอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเป็นโซนนี้ เป็น high เดิมที่เบรกได้ เห็นไหมครับก็จะมี2โซนนี้ที่เป็นโซนที่ หน้า buy กลับขึ้นไป นะครับหน้า buy กลับขึ้นไปคือเอาง่ายๆขาขึ้นเนี่ยยังไม่เสียทรง นะครับชุดที่มันทุบลงมาเป็นน่าจะเป็นลักษณะของการย่อมากกว่า นะครับเป็นลักษณะของการย่อมากกว่า นะ เนี่ยอย่างเงี้ย ถูกไหมเนี่ยมันก็ยังทำ high ถูกไหมทุกท่านสังเกตดีๆนะ เนี่ยราคาก็ยังทำ high ถูกไหม อ่ะอันนี้ก็ทำ high ปะ อันนี้ล่ะ เห็นปะก็ยังยก high ตัวเองยก low ด้วย นะครับอาจจะมีหลอกหนึ่งครั้งคือชุดนี้ นะครับคือ low นี้เห็นไหมมีหลอกเราหนึ่งครั้งถูกไหม ทำ lower low เนาะหลอกเราหนึ่งครั้งแต่ว่าปรากฏว่าไงครับก็ยังก็ break high ขึ้นไปได้ ก็แสดงว่าต้องเป็น uptrend แล้วล่ะ นะครับต้องเป็น uptrend แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ทำอย่างไรในวันนี้นะก็คือหาจังหวะในการ buy ได้เพราะทีนี้มาดูอย่าเพิ่งพังกัน ดู H1 นะ H1 เนี่ยดู H1 เนี่ยมันเหมือนลักษณะเป็นการเสียทรงของ H1 ถูกไหมเพราะราคาทำ lower low ถูกไหมครับเห็นไหม ทำ lower low อ่ะถ้าเราทำเส้นเนาะเนี่ยเห็นไหมครับ high low เห็นไหมครับ high low high ทำ lower low ซะงั้น ก็คือเอาง่ายๆว่า H1 เสียทรงแต่ในภาพใหญ่ ยังมองเป็นขาขึ้นได้อยู่ เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับเราอาจจะหาจังหวะในการ buy ขึ้นไปนะครับbuy ในชุดเด้ง เพราะเรารู้ว่ามันค้างเด้งหนึ่งครั้งถูกไหมครับมันจะต้องเด้งไปทำ เด้งมาทำ high อ่ะแต่ไม่ผ่าน high เนี้ยนะครับถ้ามันอยากจะพักตัวลงต่อ โอเคไหมอาจจะลงมาที่โซนนี้แล้วขึ้นต่อตามเทรนด์ใหญ่ๆก็ได้ โอเคไหมผมพูดงงไหม <laughs> คือพอเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะหาจังหวะในการสวน buy ขึ้นไป นะครับ buy ในครั้งนี้ก็คือ buy ขึ้นไปเพื่อ sell ลงมานะครับเป็นชุดย่อ ของ time frame ใหญ่นะครับ โอเคนะ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ buy นะครับหาจังหวะในการ buy ได้ แต่ยังไม่ได้ buy ตอนนี้นะมันยังไม่มีทรงอะไรเลยอะ ถ้าส่วนตัวนะครับส่วนตัวถ้าเราตีอย่างนี้นะเป็น 3 dive นะครับส่วนตัวทุกท่านเห็นตรงนี้ไหมมันเป็นแท่ง HDC zone เห็นไหม ส่วนตัววันนี้นะครับ ตีลอง retracement อ่ะอันนี้ 78.6 ประมาณเดี๋ยวนะ 61.8 อ่ะวันนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะลงอีกสัก1ชุดแถวๆนี้ นะมี HDC Zone ด้วยน่าจะลงอีกสัก1ชุด แล้วค่อยวิ่งขึ้น นะครับ เพราะอะไรดูนะถ้ามันลงอีกชุดนึงตรงนี้เห็นไหมมันจะกลายเป็น divergence ทันที ถูกไหมครับถ้ามันทุบลงเร็วๆแรงๆตัวนี้จะกลายเป็น divergence ทันที นะครับแล้วตรงนี้ก็เข้าสูตรเนาะเป็น 3 dive แล้วก็มี HDC zone ตรงนี้ นะครับ เราอาจจะเข้าเทรด ด้วยเงื่อนไขของ50 pattern ก็ได้ นะครับ50 pattern ก็ได้แบบนี้นะครับมันจะลงมาประมาณ 161.8 แต่แถวเนี้ย แล้วก็จะขึ้นนะครับขึ้นได้ถึงไหนดูนะวัดให้ดู ถ้ามันลงมาที่โซนนี้นะตรงลูกศรพอดีเนี่ยโซนที่มันจะขึ้นได้นะครับก็คือมี3โซนนี้ เนี่ยถ้ามันเด้งโซนนี้นะ ถ้ามันเด้งโซนนี้มันจะขึ้นได้ถึง2โซนนี้ นะครับถ้าเรามองในเรื่องของตัว QM นะครับชุดนี้เป็น QM เนาะถ้าเรามองว่ามันเป็น QM ก็ เนี่ยแถวเนี้ย2โซนเนี้ย ไม่ควรเกิน2โซนเนี้ย ถ้ามันจะเป็น QM นะครับ พอมันจบ 50 ทัด pattern แล้วเนี่ยนะครับเป้าในการลงของเขาเนี่ยจะลงมาที่ระดับ 50% ประมาณนี้ก็คืออ่ะง่ายๆ trend line นี่แหละอ่ะขึ้นมา ส้มบนแล้วก็ลงมาส้มเนี้ย เนี่ยประมาณนี้ นะครับ50นี่คือพฤติกรรมการวิ่งของตัว50 pattern เนาะ นะครับเนี่ยปุ๊บ ลงมาที่ 161.8 แล้วก็ขึ้นนะครับแล้วก็ย่อมาที่ประมาณ 50% โดยประมาณนะครับนี่คือวิธีการวิ่งของตัว50 pattern นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ซื้อแผนนี้นะครับก็หาจังหวะในการ buy ที่ราคาประมาณ 1836 โดยประมาณเนาะ นะครับแต่ถ้าเราดูโซนล่างนะมี QM ตรงนี้ด้วยนะครับตรงเนี้ย ก็ยังก็น่า buy เหมือนกันเทาล่างเนี่ย นะ เทาล่างก็น่า buy เหมือนกันเพียงแต่ว่ายังไม่มี pattern สนับสนุนให้ผมพิจารณาในการเข้านะแต่มันเป็นโซนที่น่า buy เพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านเข้าตรงนี้แล้วนะครับแล้วมันหลุดนะครับก็มาเข้าอีกทีคือโซนนี้ นะครับ SL ก็หลุด low นี้แล้วกัน ง่ายดี โอเคไหม ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับไปดูคู่อื่นบ้าง สำหรับตัวคริปโต currency ไปดู bitcoin กันบ้างนะครับ bitcoin เนี่ย มุมมองนะครับมุมมองก็คือมีโอกาสลงต่อนะครับเพราะว่าอะไรก็ดูแผนของพี่แม็กมาถูกไหม ดู bitcoin นะครับ แผนของพี่แม็กบอกว่าเนี่ยมันจบ มันเป็น1ย่อ2เนี่ยเห็นไหมครับ1ปรับ A B C นะครับแล้วก็เป็น2แล้วก็จบ2แล้วช่วงนี้จะเป็น1น้อยย่อ2น้อยจะเป็น3 4 5ลงไปข้างล่าง นะครับ จะลงไปเวฟ3ด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมองเหมือนกันถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มองเหมือนกัน Wave 2นะครับ ปกติ wave 2จะย่ออยู่ที่ระดับประมาณ 56 1คือโซนนี้ นะครับ ถ้ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ 0 1 ย่อ 2 นะครับ 3 4 5 แบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะ ตัวอย่าง เนี่ยแบบนี้ นะครับ 1 ย่อ 2 3 4 5 ลงไปด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ก็รอนะหาจังหวะในการ sell แต่ว่าส่วนตัวถ้าตามระบบเนี่ยผมจะมารอ sell ด้านบนครับโซนนี้ครับ 4535.88 ประมาณนี้ นะครับ เพราะว่าถ้าเราดู H1 เนี่ยมัน peak แรกถูกไหมครับ มีโอกาสที่จะขึ้นต่ออีกหนึ่งชุดเพื่อให้เกิดอะไรเอ่ย divergence นั่นเอง นะครับ หรือถ้ามันลงไปเลยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แต่ว่าผมจะรอที่ setup เนาะ setup ผมมาอย่างนี้ผมก็จะรอ นะครับโอเค ถัดมาดูตัวไหนอีก ดู ADA บ้าง ADA เนี่ยยังไม่มีสัญญาณนะครับในการที่จะเทรดเลยนะครับ แต่ถ้าโซนที่น่า buy ก็จะมีตรงนี้นะครับที่เป็นลักษณะของ QM นะครับ แต่ว่าอยากให้ระวังนิดหนึ่งเพราะว่า low เนี่ยมันเท่ากันเห็นปะ low เนี่ยมันเท่ากัน เนี่ย กลัวว่ามันจะกลายเป็น liquidity หรือเปล่า นะครับ ก็คือถ้าเป็น RTM ก็โซนนี้เขาจะเรียกว่าเป็น fake out zone ถูกไหมเป็น resistance 1 เป็น R1 R2 อะไรอย่างเงี้ยครับของเขาถูกไหม ครับเคยเห็น pattern ที่เป็นของ ตัว RTM ไหมเนี่ยมันจะวิ่งอย่างงี้ แล้วมันก็จะเป็น 1 2เนี่ยเห็นไหม เคยเห็นปะ เนี่ยแล้วเขาก็จะใส่ ตรงเนี้ยเป็น fake out zone นะครับเนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็น fake out zone หรือเปล่า เพราะว่า low มันเท่ากัน ครับ แต่ถ้าเราคุยในเรื่องของฝั่ง Smart Money Concept ตัวนี้จะเป็นเขาก็เรียกว่า Equal Low นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกมันแปลว่าอะไรนะ ถ้าฝั่ง Smart Money Concept เขาเรียกว่า Equal Low นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าโซนนี้รับไม่อยู่นะครับ ก็มีแนวโน้มสูงว่าจะลงมาที่โซนนี้ นะครับ ถ้าเราตีเรื่องของ Three Dive เนี่ยครับ มันก็จะผ่านพอดีเป๊ะ นะครับ มันก็จะผ่านพอดีเป๊ะเนี่ย อาจจะลงมาอย่างนี้หรือเปล่า แล้วค่อยขึ้น เข้าท่าไหม อาจจะลงมาแบบนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะครับ โอเค ผมอาจจะให้ไว้2โซนละกัน นะครับ โซนแรกนะครับ ถ้ามีแรงซื้อก็เข้านะครับ ด้วยเงื่อนไขของตัว QM แต่ถ้าหลุดนะครับ ก็ให้มาเล่นที่โซนนี้ นะครับ โซนด้านล่าง ประมาณนี้ ครับ โอเค BTC ไปแล้ว ส่วนตัว Dogecoin นะครับ มุมมองก็คือว่า น่าจะลงต่อนะครับ โซนนี้เอาไม่อยู่หรอกนะครับ โซนนี้เอาไม่อยู่ น่าจะลงมาที่โซนนี้ครับ นะครับ เป็น QM แล้วก็มี 3 dive นะครับ 1 dive 2 ประมาณนี้เนาะ ETH นะครับ ราคาขึ้นมาสู่โซนที่ น่า sell แล้วนะครับ ขึ้นมาในรูปแบบของเงื่อนไขของตัว alternate bat นะครับ ยังไม่ถึงราคาที่ผมตั้งไว้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะดูทรงมันก่อน นะครับ ไม่แน่อาจจะแย่ไว้ก่อนไม้หนึ่งก็ได้นะครับสำหรับ ETH นะ ดูแผนของฝั่ง The Trader ก่อนว่า ETH ก็มองว่าอย่างไรนะครับ อ่ะมองลงเหมือนกันนะครับ กาล่าเนี่ยยังไม่มี pattern นะ แต่ว่าโซนที่น่า sell เนี่ยคือโซนนี้ครับด้านบน นะครับ เนี่ยสามไดก็ตีได้แล้วล่ะนะครับ แต่ว่ายังไม่มี pattern แค่นั้นเอง Litecoin ขอข้ามนะ มานาข้ามนะครับ Sand นะครับ ส่วนตัว Sand เนี่ยนะครับ โซนที่น่า buy ของ Sand เนี่ยนะครับ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ ส่วนไอเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยโซนเนี้ย มันน่าจะเอาไม่อยู่อะ เนี่ยน่าจะลงมา 3 dive ตรงเนี้ยครับ แน่นอนแหละมันเป็น QM นะครับ โซนนี้มันเป็นโซน QM อยู่แล้ว นะครับ มันเป็นโซน QM เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูฟอร์มของกราฟละกันนะครับ ถ้าเราตี trend line เนี่ย เออเนี่ยก็พอที่จะ เข้าท่าเนาะพอที่จะได้อยู่ เนี่ยอาจจะ form harmonic แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูฟอร์มก่อน นะครับ ถ้าพูดในเรื่องของโซนที่น่า buy ก็จะมี 2 โซนนี้ นะครับ ส่วนชิบะนะครับ ชิบะเนี่ยโซนที่น่า buy เนี่ย แทบจะไม่มีแล้วนะ คือกราฟมัน base มันไม่สวยนะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือ base ไม่สวย base ไม่สวย ถ้า base ไม่สวยแบบนี้ก็ง่ายๆครับ เราก็จะใช้เรื่องของตัว trend line เข้ามาช่วยละ ถ้า base ไม่สวย อย่างเงี้ยแสดงว่าก็มีโอกาสที่จะลงมาด้านล่าง นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเห็นไหมอันนี้ก็สวยอยู่ ถูกไหมเป็นลักษณะของ rally base rally ถูกไหม วัด pattern ซิตัวนี้พักประมาณ 50.88 เนี่ยเข้าท่าเนี่ย น่าจะจบทัก 88.6 โดยประมาณ ทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะเล่นในชุดที่มันแบบ sell ลงมาเนาะเนี่ยรอเบรกเส้นนี้นะครับกำลังจะเบรกเนาะรอเบรกเส้นนี้เสร็จแล้วปุ๊บ นะเบรกลงมานะ แล้วให้มันเด้ง pull back แล้วค่อย sell ลงมานะครับ SL อยู่ไหนอ่ะเช่น สมมติผม sell โซนนี้แล้วกันโซนนี้ SL ก็เหนือ high นี้ก็ได้เนี่ย นะครับ sell ลงมาด้านล่างนะครับ RR ก็1ต่อ5คุ้มอยู่นะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ครับSOL นะครับ SOL ยังไม่มีอะไรเนาะไปแล้วนะครับ XRP นะครับ มุมมองก็คือ ฟอร์มขึ้นมาในรูปแบบของตัว reciprocal AB เท่ากับ CD นะ โซนที่น่า sell ก็เนี่ยด้านบนเลยนะครับ ผมจะยังไม่ทำอะไรนะ ผมจะรอ sell ด้านบน มาดูแผนเขาก่อน Ripple มองไง Ripple มองขึ้นครับ ชุดนี้คือมองว่ามีโอกาสที่จะทะลุผ่านโซนนี้แล้วไปเลย ทีนี้ถ้าเรามาดูใน 8 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงเนี่ย ผมว่ามันก็ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้ เพราะถ้าเราดูแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็เป็นยก high low เห็นไหม high low ขึ้นอีกชุดหนึ่งหรือเปล่า นะครับ ถ้ามันขึ้นต่อนะ โซนที่น่า sell และตรงกับระบบของเราคือโซนนี้นะครับ คือโซนนี้ ถ้ามันขึ้นต่อก็พิจารณาหาจังหวะในการ sell ที่โซนนี้นะครับ มี pattern หรือเปล่าเช็คหน่อย นะครับ 3 ได้ได้ไหม3 ได้เข้าท่าด้วย จุดที่น่า sell ก็ประมาณนี้ 2 ไม้นะครับ SL อยู่ที่แถวนี้แล้วกัน เนี่ย stop loss ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตัว เป็น shark ครับ เป็น shark เนี่ยอย่างเงี้ย โอเคไหม คือถ้าเบรกโซนนี้ได้ผมก็จะมารอเล่นโซนนี้ นะครับ โอเคเนาะตามระบบไปนะ ตามระบบไป BNB นะครับ BNB ราคาขึ้นมาแตะ ที่ ราคาของเราแล้วนะครับ ที่ตั้งไว้เนาะ ฟอร์มขึ้นมาในรูปแบบของตัว alternate bat นะครับ เก็บได้แล้ว TP1 นะครับ 38.2 นะ ที่เหลือก็ลุ้น TP2 นะครับ หน้า Algo Alpha ไปก่อน Atom AXS ข้ามไปตัว KUB เลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของเหรียญ KUB เนี่ยนะครับ ราคา sideway ออกข้างแบบจัดๆนะครับ ต้องใช้คำว่าจัดๆเลยล่ะ โอเคเดี๋ยวผมปิดหมดก่อน นะครับ คือราคาแทบจะไม่มีvolume เลยล่ะ นะครับ ส่วนตัวนะครับ ถ้าหลุดเนี่ยเหมือนเรื่องเมื่อกี้ที่เราคุยกัน โซนเนี้ยมันจะเป็นโซนที่เรียกว่า liquidity หรือเปล่า นะครับ หรือถ้าเป็นฝั่ง Smart Money Concept เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็น Equal Low นะครับ มีโอกาสที่จะหลุดลงไปเลย เนี่ยครับ ระวังนะ ระวังดีๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะเทรดนะครับ เราตีเส้นกดมาก่อนอย่างนี้ก็ได้ เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหม ถ้าใครที่จะเทรดหรือซื้อตัวนี้นะครับ แนะนำว่านะครับ ให้ break high นี้ก่อนนะ ประมาณ 360 นะ ยืนเหนือ 360 ให้ได้ก่อน แล้วค่อยพิจารณาในการที่จะ buy ขึ้นไปนะครับ หรือเบรกเส้นกดนี้ให้ได้ แล้วก็ราคาย่อลงมาค่อยหาจังหวะในการ buy แบบนี้จะดีกว่านะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับ มันเสี่ยงที่จะลงต่อมากๆเลยล่ะ นะครับ low เนี่ยเอาไม่อยู่หรอก คือผมพูดเลยว่า low เนี่ยเอาไม่อยู่ นะครับ low เนี่ยเอาไม่อยู่ โอเคเนาะ ถ้าเราวัดเรื่องของ AB เท่ากับ CD เนี่ยวัดได้นะ วัดได้นะครับ ดูนะ ชุดนี้พักเท่าไหร่ดู พักประมาณ 61 เนาะ โดยประมาณนะครับ เช็คระยะ1ต่อ1เนี่ย เป้าลงนี่เลยนะ ถ้าไม่ผ่านเนี่ย ลงนี่เลยนะครับ 180 เลยนะ เอาเรื่องเหมือนกันนะ 180 นะครับ สวยๆหน่อย เนี่ยแถวนี้ นะครับ 180 โดยประมาณครับ ถ้าเราวัดในเรื่องของตัว pattern นะดูเช็คซิ ตัวนี้ลงมาพักประมาณ 61 จบ 78 อ่ะ ก็จะมี โซนนี้ ประมาณ 240 ก่อน ด่านแรก เพราะว่าอะไร เพราะว่า อาจจะจบเป็นในรูปแบบของตัวการเล่ก่อนนะครับ ที่ตรงนี้ ถ้าการเล่เอาไม่อยู่ก็ลงล่างเลย นะครับ ในรูปแบบของตัว reciprocal AB เท่ากับ CD นั่นเอง นะ ประมาณนี้ โอเคไหม ระวังนะ ระวัง ให้เบรก 360 ก่อนนะครับ ค่อยหาจังหวะในการ follow buy แต่ถ้าเบรกไม่ได้แน่นอนครับว่า มันก็จะทิ้งแบบนี้ แบบนี้ อาจจะขึ้นหรือเปล่า หรืออาจจะลงต่อ แบบนี้ โอเคเนาะ หมดละนะครับ หวังว่าวันนี้ทุกท่านจะ happy นะครับ กับการแชร์ไอเดียและมุมมองในวันนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ